ครับอ้าวไปไหนซะละอ้าวอย่าเพิ่งไปคุยกันก่อนสิวันนี้เบิร์ตจะมาทันอาประชันกับณเดชน์นะครับ
อ้าวอยู่ต่อฮะ ครับผม
โอ้ยไม่กล้าประชันหรอกช่วงนี้นะครับอ้าวสวัสดีคุณณเดชน์
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ทำท่าอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่า
สไลด์หมอลำใช่ไหม
สายหมอลำครับ
อ้าวใครอยากดูท่าสไลด์หมอลำบ้างครับ ดูสิดูสิ
ดูสิ
เมื่อกี้สไลด์ยังไงอ่ะ
ฮึบ
โอ้โหเขาเรียกว่าสุดยอดจริงอ่ะขอเสียงกรี๊ดอีกทีซิกับสไลด์หมอลำ
ขอบคุณครับ
เขาเรียกว่าสนุกและสุขหรรษาจริงๆสำหรับเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่12นะครับอ้าวตอนนี้คู่ควงหาแล้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
วโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้หลายคงอิจฉาดีเจเบิร์ดแน่เลย <laughs> นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับนะครับเอาไม่ใช่ผมเหรอตรงกลางอ่ะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะครับแหม
ขอโทษ ค่ะ
นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าขอสัมภาษณ์สักเล็กน้อยเท่านั้นเองใช้เวลาประมาณ1
ครับผม
ชั่วโมงนะครับ
ฮะ นั่งไหมพี่ปูเสื่อไหม
<laughs> เอาเลยตรงนั้นใช่ไหมนะครับเอาเราจะสัมภาษณ์สักเล็กน้อยนะครับมาแม่เมาะแล้วความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างขอยาย่าก่อนละกันนะครับ
อากาศดีมากค่ะไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะอยากอยู่ที่นี่เลย
ครับ เอาไม่อยากกลับ ละ
ดีไหมคะ
ดีไหมถ้าดีไหมนะครับ
เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ กินได้ทุกอย่าง
นะครับแล้วก็ณเดชน์ล่ะครับณเดชน์ล่ะครับ
พี่เดชเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมน้องย่าบอกว่าอากาศดีผู้ว่าครับมีที่ทั้งแปลงไหมครับ
<laughs> นั่นผู้ว่ายกให้เลยดูสิ
ขอประทานอภัยครับต้องบอกว่านะฮะ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักมากๆนะครับผมมาต้อนรับเราตั้งแต่สนามบินแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับผมไม่ใช่แค่ผมกับย่าแต่มีทั้งพี่ท็อปเอยนะพี่เกรซเอยนะฮะ
ครับ
พี่แมทด้วยนะครับผม
ครับทุกคนที่พูดมานี้ต้อนรับสองคนนี่ใช่ไหมครับ
ทุกคน ไม่ใช่ครับหมายถึงว่ามาต้อนรับพวกเราทั้งหมดเลยนะพวกเรารู้สึก
อ๋อ
ดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะครับผม
นะครับ
ใช่ค่ะ
เคยเห็นผ่านทางหนังสือเคยผ่านทางนิตยสารนะครับผมว่าที่นี่อากาศดีนะครับผมโอโซนเนี่ยอากาศดีมากๆเลยนะฮะวันนี้ไม่ได้มาสัมผัสกับตัวเองแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันสดชื่นมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช
ครับผม
่
ผมดีใจมากๆครับ
แล้วก็ที่ลำปางนี่เคยมาไหมทั้งสองท่านเลย
เคยมาครับ
เคยค่ะ
เคย
ผม
เคยค่ะ
มามาทำอะไรบ้างนะครับตรงไหนนะครับลองสักนิดนึง
เคยมาทำงานมาถ่ายละครอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะถ่ายละคร
นะครับแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับไอช่วงที่มาถ่ายละครอย่างเงี้ยครับได้นั่งรถม้าลำปางหรือยังได้กินไส้อั่วรู้จักไส้อั่วลำปางไหม
ใช่ อ๋อ โอ้ย
อุ้ย
ไส้อั่วกับน้ำพริกน้ำปูเนี่ยผมของโปรดผมเลย
ใช่ อร่อยมาก
น้ำพริกน้ำปูนะฮะผมบอกว่า ถ้าเทียบกับปลาร้านี่กินกันไม่ลงเลยนะฮะ
ครับผม
จริง ต้องผสมกับน้ำพริกหนุ่มนิดนึงด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหนี่คอเดียวกันเลยใช่ไหมนะครับเรียกว่านี่อร่อยอร่อยนะครับแต่เอามาสักถาดหนึ่ง
มา ผมจกข้าวเหนียวให้ดู
นะครับก็ตอนนี้ก็ยังมีละครนะครับซึ่งบางครั้งก็แสดงคู่กันบ้างแล้วก็ไม่แสดงคู่กันบ้างนะครับแล้วมีเรื่องไหนนะครับที่จะนำเสนอที่แสดงคู่กันก่อนอ่ะ
ครับ ครับ
ครับผม
ก็เพิ่งจบไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
หลายๆคนคงได้ดูนะครับเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับรอยรักเหรียญตะวันแล้วก็รอยฝันตะวันเดือดนะครับผมเพลงที่เราร้องคู่กันเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับ สักครู่ครับผม
ก็เป็นเพลงประกอบละครเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับผมแล้วก็เป็นผลงานเดี่ยวของแต่ละท่านล่ะครับ
นะครับผมส่วนตอนนี้
สำหรับยาย่านะคะปีหน้าจะมีละครเรื่องหนึ่งในซวงค่ะ
ครับ
ครับผม
จะได้ชมกัน
ของผมก็ลมซ่อนรักกับตามรักคืนใจครับผม
ครับแล้วก็เห็นร้องเพลงเพราะๆอย่างนี้จะมีอัลบั้มสักอัลบั้มหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเอางี้ดีกว่าฮะ
<laughs>
ใกล้จะมาแล้วครับ DVD คอนเสิร์ต Give Me Five ครับผม อันนี้ต้องบอกว่าใครไม่มีติดบ้านนะครับผมซื้อเครื่อง
นะ
DVD มาเสียดายเครื่องนะฮะ
นี่
เอา DVD ของผมไปประดับสักแผ่นหนึ่งนะครับผมจะเป็นเกียรติมากครับผม
เอาจะซื้อไหมครับ โอ้โหแฟนคลับเยอะจริงๆเลยนะฮะนะครับเรียกว่าซื้อแล้วกันแล้วก็สนับสนุนนะครับต้องขอบคุณทางคุณณเดชน์แล้วก็ญาญ่านะครับวันนี้ที่ทุกคนรอคอยเหลือเกินนะครับที่จะให้มาปรากฏตัวบนเวทีนะครับกับงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 12 นะครับทุกคนนี่เขาบอกใจจดใจจ่อนะครับพอเรียกเสียงปุ๊บ เฮ้นึกว่าณเดชน์กับญาญ่ามาที่จริงยังไม่ใช่นะครับต้องขอขอบคุณโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับพันเอกพิเศษนะครับชัยนรงค์นะครับแก้วกล้านะครับรองผบ.มทบ32นะครับได้ให้เกียรตินะครับมอบของที่ระลึกนะครับเป็นตุ๊กตาฐานน้อยนะครับให้กับทั้งณเดชน์แล้วก็ญาญ่าด้วยนะครับผม